ถ่ายลูกดี
เออรู้เรื่อง
ไปตรงให้หมด
แทงแค่ลงไม่ต้องคิดมาก
ระเบิดไปเลย ระเบิดเลย หาเปิดหน้าเลย เมื่อกี้มาหนึ่งนะ
เหลี่ยมใหญ่ครับเสเวทเจอกับตะกร้อเอ้ยอะไรวะ เอฟคอกมาครับเหลี่ยมนี้ นานๆจะได้พบเจอครับ
เอ็งเข้ามาเหรอ
ครับ เสเวทมีแต่ให้นะครับดูนะครับลูกนี้นะครับ เสเวทมือจะสั่นนะครับ ได้เสียเป็นแต้มนะครับ
อ๋อ
เฮ้ย
สีน้ำเงินนะ
เชี่ยมันแม่นจริงวะ เยอะแล้ว เฮ้ยอย่าเข้ากล้องเลย บังกล้องกินมาแล้วเมื่อกี้กูได้มา11 เม็ด
อุ้ยพี่ขัดหล่น
บอกสีเขาด้วยนะบอกสีด้วยนะเล่นลูกไหนบอกด้วย
กันด้วย
ครับเสเวทยุทธยาครับ เจอกับเอฟคอกมาครับเหลี่ยมนี้ นานๆจะได้พบได้เจอครับ
สามเนี่ย นี่เดินสายเนี่ยมันตรงกันจริงๆนะแต่ไม่เจอ
นับกันเองนะครับเพราะว่าผมเป็นแค่ผู้สื่อข่าวเฉยๆนะครับ
สาม
ครับ เอฟเข้ามาเช็ดเข้าไปโอ้โห
แต้มอะไรแต้มมา100นะเฮ้ยไม่ใช่ลูก100
ไม่รู้คุยกันเองผมไม่เกี่ยวครับผมเป็นผู้สื่อข่าว นะครับเป็นคิวของยาวอยุธยาครับเอ้ยมันอะไรวะโยกเยกนี่วะ หูกลางมากเลยคนนี้ เอ้ยไม่ตกเหรอวะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่ตกเป็นบ้านเลย เออกูได้ลูกตกมาเนี่ย ก็มัน ได้1,100อ่ะ นี่กูมาแก้เนี่ยกูเสียไปเนี่ยกูเสียไป800กูได้300มา ไม่เสีย ปล่อยไม่เล่นเลย ครับ โยกเยกอยุธยาครับเอ้ยมึงอย่าโยกเยอะว่ะ มันเสียค่าชั่วโมงนะเนี่ยไม่ได้เล่น
นานเหรอจ่อเลย
อ้าวเป็นคิวของเอ็กคอกไม้อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้
ให้มันเข้าหลักเอง เอาเลยไง จังหวะได้
เฮ้ยเอฟคอกม้ามาแล้วครับ
เบอร์สอง
เฮ้ยจะบังกล้องเลย เออ
เฮ้ย เตะไว้ เตะไว้200
เดี๋ยวมันก็โดน เอ้ย เมื่อกี้มันใส่รองเท้านี่หว่า
เออ นิ่มพอสาม
มันหมดแหละเมื่อวานลูกคุณก็อย่างเงี้ยบอกได้ ไม่ยอมถ่ายรูปก่อนด้วยนะรีบถ่ายไหม โอ้ลูกยับเต้
เมื่อกี้มันไม่ได้หนี
สี่
ใจดิใจดิ
เฮ้ยเหี้ย มีลูกมีเบิ้ลมาเลย
ไอ้สัส ยาวยุธยาครับเป็นโอกาสของยาวยุธยาครั้งครับ
เบิ้ลไปเลย สี่ ได้400ครับตอนนี้สี่แต้มครับ
ครับผมถอยไปไกลๆอย่ามาบังกล้อง เฮ้ยเอฟอย่ามั่วดิ เน่ชิ่งเน่ชิ่ง เดี๋ยวขอพักแป๊บ